พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โครงการธรรมยาตราปีที่ 10 ออนไลน์ ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาต่อมหาปูชนียาจารย์ เชื่อมโยงคณะศิษยานุศิษย์มายังจุดเดียวกัน ในวันศุกร์ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2565 ร่วมกระทำการบูชาทักขิไนยบุคคลผู้ประเสริฐ ส่งใจเสมือนได้อยู่บนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานลำดับที่ 6 วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร สถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย พุทธสถานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทุ่มชีวิตปักหลักทำวิชาปราบมาร พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นเมื่อท่านประธานสงฆ์ พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตานำคณะพระธรรมยาตราและผู้มีบุญที่ออนไลน์จากทั่วทุกมุมโลก กล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จักจุดประทีปโคมไฟ
จากจุดประทีปโคมไฟ
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
แด่มหาปูชนียาจารย์
แด่มหาปูชนียาจารย์
จากนั้นท่านประธานสงฆ์และผู้แทนคณะสงฆ์ได้พร้อมใจจุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะพระธรรมยาตราจะได้ยังความเรืองรองเชื่อมใจพุทธบริษัท กระทำการบูชาแด่บุคคลผู้ควรบูชา ส่งต่อความสว่างไสวไปยังประทีปแห่งธรรมที่แปรภาพนำทุกท่านหวนสู่อดีตการณบุญยสถานแห่งประวัติศาสตร์ของการค้นคว้าตั้งโรงงานทำวิชาปราบมารเพื่อแก้ไขทุกมนุษย์มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม กระแสทานอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครอบคลุมสว่างไสว เมื่อพุทธบุตรธรรมยาตราพร้อมคณะสงฆ์จากนานาชาติและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้น้อมนำพระสัทธรรมคำสอนมาสู่กายวาจาใจ กลั่นเป็นดวงบุญใสสว่าง นำความชุ่มเย็นแห่งธรรมแผ่ขยายไปสู่ใจชาวโลก อธิษฐานให้ทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ในห้วงเวลาที่สงบงดงามพุทธบริษัทได้หยุดใจเจริญสมาธิภาวนา ดำเนินใจสู่เส้นทางสายกลาง ด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง น้อมนำดวงใจที่ใสสว่างถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นกตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ การน้อมใจรำลึกถึงอดีตอันทรงคุณค่าของมหาปูชนียาจารย์ ทับทวีความปลาบปลื้มเมื่อได้ฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ สร้างแรงบันดาลใจให้คณะพระธรรมยาตราได้ก้าวตามอย่างท่าน เพื่อธำรงไว้ซึ่งพระสัทธรรมแห่งพระพุทธศาสนา แสงเรืองแห่งเปลวประทีปพร่างพราวระยับจับตา ยังดวงใจให้งดงามสว่างไสว คือช่วงเวลาแห่งการบำเพ็ญมหากุศล ร่วมประกาศถึงบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ของมหาปูชนียาจารย์ ผู้มีมหากรุณาเปิดโลกให้สว่างด้วยพระธรรมกาย ท่านเป็นพยานยืนยันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่านรกสวรรค์นั้นมีอยู่จริง และไปถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่7ศูนย์กลางของความรู้แจ้งที่จะนำมวลมนุษยชาติก้าวล่วงห้วงภัยแห่งทุกข์ไปสู่สันติสุขอย่างแท้จริง